เอาละครับสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง M SkaLas นะฮะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในประเทศวารีไลท์กันนะครับผมวันนี้เนี่ยผมและเพื่อนของผมเนี่ยจะมาทำการแปลงร่างเป็นซีซ่ากันนะครับและไปป่วนเมืองกันนะฮะเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเราไปรับชมในคลิปกันได้เลยนะครับผม
ไปวันนี้เรามาเกรียนคนกัน <laughs> ซีซ่าของเมืองไอ้เหี้ย
ตัวพี่เลี้ยงพวกมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นไอ้เหี้ย
ตัวใหญ่เลย
มึงดูตูดดิ
<laughs>
เฮ้ยเรา
เราจะไปตรงไหนวะไอ้
ไปหน้าโรงพยาบา
ยั่วยั่วยั่ว
ล
มันมีนี่วะ
ยั่ว
ทุบอกมีป่าวะ
ทุกโอ่งมีป่ะไม่มีไม่มี
ไม่มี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 
เราไปไหนไปหน้าโรงพยาบาลก่อนไหม
ไม่มีหรอ
ไปดิ
ไปดิ ไปหน้าโรงพยาบาลไหมไป
หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
เออ
หน้าโรงพยาบาล
เฮ้ย โผล่ไปตรงป่าเนี่ยมา
อุ้ยโรงพยาบาลมีนี่อยู่
ไหนวะ
มีคนอยู่
ไหนวะ ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยอ้าวดึงไปแล้วเหรอ
ไปดิ
นี่ไงซีซ่าซีซ่าไอสัตว์ซีซ่า
โอ้ย
โอ๊ย
มึงดูตอนกูวิ่งดิ
จ้า
ดูตอนกูวิ่ง
โรงพยาบาลนะ
จ้า
ลิงหลุด ลิงหลุดอยู่หน้าโรงพยาบาล
จ้า
มีลิงหลุดอยู่หน้าโรงพยาบาลครับ
อู้อู้อู้
เกิดเป็นซีซ่าเขา
อู้
มันมีท่าฉี่ไม่ใช่เหรอวะ
นี่แน่ใจว่าใช่ลิงเหรอครับ
เฮ้ยนี่ไงมึงดูท่าทางกูเหมือนลิงเลย
ไหน เออ
ไอ้นี่มันแรบบิทไปไหนเหี้ย
เออเล็บบิดเล็บบิดเล็บบิด
อะไรอะ เลขอะไรเลขอะไร
นี่ไง214
214 เหรอ
เหมือนเลยเออเนี่ยมึงดูดิเหมือนลิงเลยเนี่ย
แต่มึงตัวใหญ่ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
214 เออ
น่ารักเลยอ่ะ
มันเกาเหมือนลิง ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เราไปนี่ดีกว่าเราไปไล่ตีคนดีกว่าเราอะ
ได้ตีคนไหน
เออไล่ไปต่อยคนดีกว่า
ไม่รู้ว่ะ นี่ไหนวะเขาอยู่ไหนกันนะ มึงหากูหน่อยดิกูหาไม่เป็นกูเป็นแอดมินไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหากูไปหา
เออ
เอาเนี่ยไปดิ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 
บอ
ข้ามเลยข้ามเลยไป
ไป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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ดูท่าวิ่งกู
ต่อยต่อยต่อยเลยต่อยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนต่อยโดนต่อย
ไอ้โอ้ยโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มันด่ากูมันด่าแม่กู มันด่าแม่กูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหนูชิบหายสัตว์เลย
โอ้ยเสียง
เอ้ยพี่สาวผมนั่งด้วย
เฮ้ยหนีหนี
โอ้โห
ผู้หญิงผู้หญิงเว้ย
หนี
เรียบร้อยโดน
เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยไอสัตว์ไปแล้วเอ้ยมันหนีมันหนีลิงขับรถได้ไหมลิงอะ เฮ้ยลิงขับรถได้ไอสัตว์มาดิ
ตาย
เอาตายเหรอ
ตัวรถครับ
กูยิงแม่กูยิงกู
ไอ้เกี้ยวถือปืนตรงนี้อะไรไม่
ลิงยิงเหรอปืนอ่ะ
ถือเอง กูถือเองเพื่อน
มันโปรหรือเปล่าไม่รู้อะ
ไอ้เกี้ยวเอ้ยอย่าวิ่งไปชนมัน
เฮ้ยต้องถามสภาเฮ้ยสภาอยู่นั่นอ่ะ
มันโปรหรือเปล่าไม่รู้ไอ้สัตว์มาดูดิ
เราชนมันได้ไหมอ่ะ
เออชนมันเลย
เราชนมันได้ไหมอ่ะ
ซีซ่าของเมืองไอสัตว์มาดิ
มันเป็นบอทใช่ มันเป็นบอทใช่ไหมเอ็ม
ใช่ใช่ งั้นเราจะพูดอย่างนี้ได้ไงเสียงก็รู้เลยเสียงคน
เฮ้ยเราอย่าพูดจะว่าหนู
เฮ้ยเอานี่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 
มันลงมันลงไอ้
เคาะเคาะไอสัตว์เคาะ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 
นอน
เออ
ไอ้ลิงเวน ไอ้ลิงเวน
ไอ้เจี๊ยบกำลังนั่งดูกู
ไอ้ลิงมันด่ากูไอ้ลิงเวนด้วยไอ้เจียว
ซีซ่าก่อแตกซีซ่าก่อแตก
โอ๊ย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 
ไม่ไหวแล้วลิงพวกนี้
โอ๊ยโอ๊ย
มันไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ๊ยเอากูเอากู เอากูลิงสไลด์รู้จักป่ะลิงสไลด์อ่ะ
มาดิ
อุ้ยเจ้าเสาเฮ้ยกระโดดลุม อุ้ย ไหนไหน
ตัดลิงหน่อยผมจะล่วง
นี่มาดิมาดิ อุ้ยตัวสองไอสัตว์
ชน
อุ้ยอุ้ย ลิงกอแตกมาดิ
ชนเลยอ่ะ
เอามามา มา
ทำไงอ่ะกดเกิด
ใส่ต่อ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งตาย
มาดิ มาดิ
เฮ้ยมันอุ้มกู
เฮ้ยมันอุ้มกูไอสัตว์เอาดิเอาดิ เอาดิ โอ้ยไอ้เหี้ยสภาชนกูไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เอานะ ได้ลิงเวียนด้วยไอ้เหี้ย ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ อ๋อนี่เหรอ
ไม่ได้อาบน้ำ
ไอ้เหี้ย
มีเชื้อมีเห็บมีเหาเปล่าก็ไม่รู้
อ้าว
เป็นนะครับ
ใช่ใช่
ลิงเหม็นเต่า
จานลิงเหม็นเต่า
ไอสัตว์เอ้ย
ลื่นครับ
ดูกูเหมือนลิงเสือ
แล้วตูดมันไปไถครับ มันเลยถลอก
เอาดอกไม้ flower flower
ไม่เอา
flower
ทำไมคุณหมอไม่จับมันกลับสวนสัตว์ล่ะคะ
flower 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 flower
หรือว่าคนคุมสวนสัตว์
มันน่าจะมีแบบเตะ
น่าต้องเอามันกลับสวนสัตว์ให้มันมาเพ่นพ่าน
มันทำไม่ได้ไอสัตว์ เอาทำคิวทำพี่อะไรเนี่ย
กอด
มันอุ้มลิงกลับสวนสัตว์ไม่ได้ครับต้องทำให้สลบก่อน
เอาไปสโลว์เฮ้ยสภาว่ะเอามาตรงนี้วะเนี่ย กูจะหาไอ้เอกเนี่ยซีซ่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันอยากกินเนื้อลิงกันว่ะเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยกูไม่เรื่องกับหมอเว้ยกูไม่เรื่องกับหมอ
เฮ้ยมึงหาเรื่องนี้หาเรื่องต่อดิไอ้เจ้า
วานอนไม่ฆ่าวานอน
ไอ้เจ้ามึงเอาทวิตก่อนดิเฮ้ยเอา
นี่
เอาไอ้สัตว์ฟักยูลิงเหรอ วันพันแมนไอ้สัตว์
กระทืบ
อันนี้มาดิ อุ้ยอุ้ยมาดิกูขอดิขอซิงเกิลดิมาดิเนี่ยอันเนี้ยมาดิมาดิเอาหาเหรอ ก่อแตกเหรอนี่มาดิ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 สวนดิสวนดิสวนดิสวนหน่อย สวนดิเอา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 ดิไอ้เตอร์เอาดิ
เอาอี
มาดิมาดิมาดิ อุ้ย เอาดิมาดิ เอาดิเอามาดิเล่นแม่งดิไอ้สัตว์เนี่ยมาดิมาดิแตกมาดิอู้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 มนุษย์กากมนุษย์กากอู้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 กูอุ้มด้วยไอ้สัตว์มาดิกูอุ้มด้วยไอ้สัตว์มาดิ
ช่วยกูหน่อย
เอาไอ้เจียวโดนเหรอ ไอ้เจียวมาแล้ว ไอ้ อุ้ยไอ้เหี้ยชนกูตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
กดโหมดดิเปิดกดโหมด ต่อยกูอ่ะ
เปิดก็โหมดโดนชนก็ตายเหมือนกันด้วย
ไม่ตายไม่
เฮ้ยมันอุ้มกูมันอุ้มกูไอ้สัตว์
ตายหัวแตก
ใจเย็นครับ
มันอุ้มกูมันอุ้มกู เอาละวะไอ้เหี้ยนี่เอาด้วยบาจี้ไอ้เหี้ยนี่บาจี้ โอ้ไอ้เนี่ยตายด้วยไอ้สัตว์
ไอ้ชิก้าชิก้า
ใช่ไอ้ซิก้าเหรอ
เออ
เอาดิเอาดิเอาซิก้าดิเอาซิก้าดิ
ลิงลุมลิงลุม
ไอ้เหี้ยนี่
เอาซิก้าดิไอ้สัตว์เอาดิเอาดิเอาเล่นแม่งดิ มึงเคยเห็นเปล่าไอ้สัตว์วานอนคลองเมืองอะ ฮะ ซีซ่าเขามีอาวุธกันใช่ไหมซีซ่าใช่ป่ะ
เออมันจะมีปืนยัน
มี AK มี AK
กูเป็นสภาไอ้สัตว์กูมีปืนมึงมาดิโอ้ยชนกูไอ้เหี้ย กูเพิ่งตื่นเมื่อกี้เองไอ้สัตว์
ควาย
มาดิ
ดูเสียงเมาส์มัน
กูตายเต้ย
ใครจะแปลกแล้วไอ้ซิก้าที่เพื่อนผมเองนะผมเรียกว่า เฮ้ยอย่าปั๊มอย่าปั๊มอย่าปั๊มกูขับรถลากเอ๋อลากเอ๋อเอาเอ๋อดิเอาเอ๋อดิ
มึงจะเอากูไปไหน
เอามันเอ๋อดิ
เฮีย
ไอ้เหี้ยเอาเอ๋อดิเดี๋ยวกูลากไปนอกเมืองก่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
เราออกไปนอกเมือง
โอ้นอกเมืองแม่งดิไอ้สัตว์ อุ้ย ไหนตรงไหน นอกเมืองเลยเอ้า แล้วทำไมกูตายอ่ะ
แล้วมันไปไหน
กูตายไอ้สัตว์ เหี้ย
เรากระโดดไปพร้อมกันเลยเพื่อน
เออเรา เฮ้ยเราลองกันตีเราลองกันตีกันเสร็จก่อนเว้ยแล้วเราก็โดดไป
ช่วยก่อนกูโดนจับ
มึงขับได้ดิ
เฮ้ยแล้วมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ ไอเอ็มเราต้องจัดการมันก่อนแล้วนะ
ไหน โอ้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 
ต่อยลงไป
ใครไว้เหี้ยน่ะ
ใครวะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นใส่สูทนั่นได้ไง
สภาเปล่า
ใครอ่ะ
ข้าอยากร่วมกระบวนการกับพวกท่านด้วย
มันชื่อสวน
เลิกสนใจเลิกกระบวนการผมไหมครับ
ใช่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 
สนใจครับ
ขึ้นมาครับขึ้นมาเลย
ขึ้น พยายามอยู่ครับ
ชวนมนุษย์ขึ้นมาเหรอ
เออ เราจะผูกพันธมิตรกับมนุษย์เว้ย
มึงเปิดกระโดดสูง
ไอ้นี่เป็นสนับนะเว้ย
ไม่ได้สักที
เออกระโดดสูงด้วยกระโดดสูงด้วย
มึงเปิดกระโดดสูง
โอ้ได้แล้วครับ
เพื่อน
เดี๋ยวเราเขาตีกันเสร็จแล้วเราค่อยลงไปเลย
แล้วลงไปดูที่หลัง
ลงไปดูเลยเออ
เนี่ยมึงกระโดดลงไปสูงแบบเปิดกระโดดสูงกระโดดลงไป
เออ
เปิดวิ่งไวไหมกูเปิดวิ่งไวนะ
อุ้ยอะไรวะ
อะไรวะน่ะ
จะไปเจ้ากาวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดิ เฮ้ยขึ้นไงอ่ะเอานี่ไง
ไอ้เหี้ย กระโดดจ้ำลงไปนะ
เออนี่เอาใส่กันแล้วใส่กันแล้ว
แล้วเว้ยดูแล้วเว้ย
เอาแล้วอุ้ยแข็งช่างโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดเต็มมือเลย
จะแน่
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
จะมีคนเก็บแล้วนะ
เอาไหม เอาไหม
ไปยัง
เก็บป่ะเก็บยัง
ไปเดี๋ยวดิ
เอาเลย
กระโดด
อะไรป่ะอะไรป่ะ
ไปไปไป
go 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 go
กระโดด
วู้
อย่าต่อยนะโอ้ยตาย
เอานี่ไม่
ตายคาแท่งไฟ
เฮ้ยมันต้องเก็บ เก็บไป
เริ่มรำคาญลิงอ่ะ
ลิงตัวไหนมันยิงยางล้อกูวะมาดิ
เอาดิเอา
เออเอาดิมาดิเก็บเหรอเก็บเหรอ
มาดิ
เก็บเหรอ
ไอ้โต้เดี๋ยวเราเตรียมอาวุธไปตีหัวลิงกันดีกว่า
ไอ้มีคนเก็บ
ลิงลิงลิง
อย่าเก็บอย่าเพิ่ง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 เก็บ
แตกหนึ่ง
หมดอย่าเพิ่งเก็บ
ยังไม่หมดไม่เก็บได้ไงเก็บได้เลยเก็บได้ก็ได้เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้ไม้ไม้มาไม้มาไอสัตว์ไม้มาไอเหี้ย
มันตี
เอ็มดีเอ็ม
เฮ้ยเฮ้ยไอเหี้ยเนี่ยเอากูเจ้า
เก็บ
เอาดิมาดิ อุ้ยไม้มาไม้มาไอสัตว์ไม้มาเออ กูล่วงก่อนเพื่อนเลยสัตว์เอ้ย เหี้ย
ผมบอกเลยถ้าวานอนอยู่พวกเราไม่ได้ทำอะไรกันหรอก
เฮ้ย กูเฮ้ย
โอ้วานอน
แต่ก่อนเพื่อนเลยวานอนอ่ะ
ส่งน้องมิวให้วอช่วยป่ะ
เอาเลย
ดูวาร์ปได้ด้วย
Police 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 police
ทำความเคารพวานอน
Police
วานอน
ไอเอ็มดูกู
มาดิสัตว์มาดิ
โดนลิงกระทืบ
เอา police police ไปยิง
Police police ไหน
ไปยิงยาว
อยู่ฝั่งตรงข้ามมาตรงข้าม
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยต่อยวะแล้วก็ไม่
อ๋อไอ้เจ้าเอาดอกไม้ให้สาวไอ้สัตว์
โอ้โห ดูมันมากามแค่ไหนมันมาเป็นฝูง มันเห็นตัวแม่ไม่ได้เลยเนี่ยลิงพวกนี้เนี่ย
flower flower flower
ระวังเป็นหอบตายนะ
โอ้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  ไอ้เหี้ยไอ้ช่างกวนตีนช่างกวนตีน
เปิดก๊อต
อ่ะเอ้ยตำรวจเอากูเอาดิ
ลิงเออ
อุ้ย ลิงก่อแตก มาดิ โอ้โห มาดิมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
เอ้ยไอ้ลิง
กูหลอยตำรวจอย่างเดียวกูบอกเลยป่ะ หลอยตำรวจอย่างเดียวเราอะ
เอ้ยมีคนเก็บ
นอนขึ้นดินแล้ว
ลบลบลบ
กระทืบด้วย
ลบลบลบ
ลิงเธอ
ไอ้เหี้ยซิก้า43แล้ว
เก็บแล้ว
สถานการณ์
เอามาเลยเธอเอามาเลยเธอ
จะแตกแล้วกูจะแตก
ไหนเต้ยอยู่ไหน กูขับรถอยู่เนี่ย เฮ้ยเต้นโดนตีเต้นโดนตีเต้นโดนซิก้าไอ้สัตว์
ตายแล้วมั้งอ่ะ มันยิงละยาง
กูเองเออเต้นถอยไป เออแตกแตกแตก
เอาผู้หญิงเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ไหน เออ เออเออเออแตกแตกแตก
ยัดเข้ารถเลย
กูเหลือมาเดียว
เฮ้ยช่างถอยไปถอยไป เอา มา ช่างสวนดิ
เดี๋ยวชิปจีเขาแล้วก็รวบเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยโดนอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ไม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 ้
อุ้ยไม้ไม้ไม้ไอ้เหี้ยไม้
ไอ้เหี้ย เล่นแม่งดีสัตว์ไม้เนี่ยฮึ ฮึ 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 ฮึมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ
เอฟตัดเอฟตัด
มาแล้วแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วเจียวตัดเออสวย ได้เปล่ากูเอง กูเองเออเจียว บ้าบ้าบ้าแตกแตกแตก เออ
วานอนจะคืนถิ่นแล้ว
มาดิ มาดิ มาดิ
เอามัน
ไอ้เหี้ยหน้ากากในทีมเราอะ
ตั้นพวกเราก็ไม่ได้
มันเก็บอ่ะ
ใจ
สวยวานอนคืนถิ่นแล้ว
เหรอ
เลือดละหนึ่ง เลือดละหนึ่ง
วานอนโดนต่อยอยู่นะวานอนโดนต่อยอยู่นะ
วานอนนี่วานอน ช่วยวานอน
<laughs>
ตายยังเลย
ตายไอ้เหี้ย